Orbital thrusters.
โอเค quest ยิงจรวด
โอ้
เฮ้ยคนดูเรา 400,000กว่าคนแล้ววะ
แรงไงเสียงแมลง
ขอ mark ด้วยครับ
ไงใกล้ๆเลยน้ำมัน
เราด้วย เวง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 
แต่มันจะพ่นสัญญาณอะไรทุกอย่างออกมาอีกแล้ว ปังตรงโน้นเรียกพวก
ไหนวะ อ๋อ อุ้ย เฮ้ยตรงนั้นคือเห็ดใช่ป่าว
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นกับนายอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นล่ะ ปืนอยู่ไหน
แล้วก็อันนี้อ่ะ
อ่ะ
โอเค โอ้กูว่าแล้ว
เฮ้ยตุ้ยนุ้ย
เฮ้ยเหมือนจะเป็นข้างหลังข้างหลังอ๋อ
ถ้าเลเซอร์มึงเฉียดโดนกูอีกครั้งหนึ่งในปังอะ
มึงก็อยู่ห่างพวกมันสิวะ
จะ เอากัน หลัง
โอเค เออมึงเคลียร์ก็ได้ไงมึงเคลียร์ก็ได้
อุ้ยตรงนี้
เฮ้ย
เอ้า
โธ่กูคนไม่ใช่แมลง
โอ้ที่แยกไม่ออกอะ ตัวพันสัตว์มันเหมือนกัน
เฮ้ย โทษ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 
ทำอะไรไว้อะ
กู โอ้ โอ้ไม่ไหวแล้วนะเว้ยไอ้มาลงมา
โอ้ยปัง อุ้ยโดนเตะ
หมดแล้วมั้ง เฮ้ยเกิดระเบิดขึ้น ที่ทิศซ้ายนาฬิกา
อะไรที่ไม่รู้อ่ะก็ไม่จำเป็นต้องพูดอ่ะ
<laughs> ดาวเทียมอ่ะดาวเทียมทำอะไรวะอ๋อหมุนเนี่ย เอ้ยทางทิศตะวันนี้
โคตรกำกวงเลย
เรียกพวกว่ะ เฮ้ยทันด้วย โอเค
ปืนใหญ่ ไปยิงไม่โดน ว้ายมันเรียกว่ะ
เฮ้ยทันโอ้ไม่ทันละ หลบไป
โอ้ยสีเส้นอะ
อ้าวได้วะ
ระดมทิ้งกันหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยไปไหนกันแล้วอะ
ตกไป
ข้างหลังเรียกพวกเนี่ย
วิ่งมาเลย
ได้เหรอ
เสียเวลากับมัน เฮ้ยมึงโดนวิ่งไล่อยู่
อ๋อ สุดไปเสร็จแล้วเหรอ ว้า เสร็จแล้วก็ ตู้ไฟฟ้า
เอาอยู่นี่ เรียกแล้ววะ
ฮะ อุ้ย
โอ้ย
มาหลังหลังหลังมึงหลังมึง
หลังกูก็มึงไง มึงยิงกูอยู่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เหี้ยแล้ววะ
เห็นยังไม่ตาย
กูมีปัญหานิดหน่อยวะ
เออกูปัญหาเยอะกว่ามึงแน่นอนเชื่อกูเลย
กระสุนกูหมด
หากูหักเนี่ย ปังฉีดยาให้หน่อย
ไหนวะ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 
เอาอะไรสักอย่างหล่นวะที่ตัวกูปิว อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คนบีบสิวใส่
เฮ้ยแต่ท่านยังอยู่ ว้าว
ว่านะก็ไอเลนมันหายไปหมดแล้วเนี่ย
ว้าวครับ โอเค
ขึ้นมาปัง
อะไรใช่ปะ ไปเมฆฝนใช่ไหม หลุม
ตรงนี้มีบังเกอร์
หลุม หลุมเพื่อนๆอยู่ไหนกันวะ
ที่ super credit วะสองกองไง
เฮ้ยเจ๋ง โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนตรงนี้ไม่ควรเข้ามา เอ้ย เอ้ย
อุ้ย
เอ้ย เอ้ย โอ้โห
เส้นสีแดงๆนี่คืออะไรวะ
ข้างในเป็นเอาไปต้องของใครสักคนเนี่ย อ๋อแปลว่าเราปิดหลุมแล้วฮะ
เราเหรอใช้คำว่าเราเหรอ วิ
ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย โอ้ เฮ้ยทำไมมีเส้นแดงๆอยู่ตรงกูวะนั่นไง
คิด เองว่า
ชิโลโก
หรอก
สองคิวเลยเหรอ โอ้ย เฮ้ย โอ้มันเรียกพูดตรงนี้ว่ะ
ไม่ได้เลย
โอ้ย
โอ้ยคือคน
โอ้ย ผมไม่รู้ว่าผมสู้อยู่กับอะไร
ไอ้หัวลบที่กำลังขึ้นมาเนี่ยมันโดน orbital ขนาดนี้มันยังไม่ระเบิดอีกเลย
<laughs> เกมมัน setting ให้ไม่เป็นไรเว้ย
อย่างนี้เลย
โอ้โห
ดูดิ ยังไม่เป็นไรเลย
เฮ้ยเคลียร์ว่ะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย
มา
โอ้ยอะไรอ่ะ อย่าเข้ามา
จุดจรวดแล้วเนี่ย
นี่ ทำไมเราไม่ออกจากตรงนี้วะ โอเค
โตฟิลก็แทกตึกเลย ฟังออกมา
เอาค่อยกลับไปเก็บก็ได้
อุ้ยบอกไอ้คเลเตอร์มึงโดนกูอีกทีนึงอ่ะ
<laughs> อะไรวะ มึงก็หลบดิ
เดี๋ยวฟังอย่าไปยิงมันเพิ่งกระสุนเอาไปเก็บไว้ยิงตรงหลุมด้วยว่ะ
โอ้โหมันเรียกพวกแล้ววะ เดี๋ยวกูทิ้งทวนไว้ก่อน
วิ่งเลย
มีเหม็น กูเจอ
เอ้ยเจอละ
เฮ้ยมันตามกูมันตามกู
อุ้ย เอ๊ะหลบ ตบหัววะ
เอ้ยรออยู่ ไอ้เชี่ยหลังอีก โอ้ย โอ้ เอา โอ้ เว้ย มาสถานการณ์เป็นไงวะ
หลังชนกำแพงอยู่ ออกไปไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ โห quest นี้เรากำลังจะผ่านแต่สวยงามซะหน่อย
ชิโรโกะทำอะไรได้สักอย่างไงเดี๋ยวมึงดูเด็ด
นี่เป็นไง อ๋อใช้ได้ไหม
เป็ดด้วยเป็นไง
อ๋อใช้ได้ เฮ้ย
มีแผนด้วยโหตกเขายังไงเนี่ยโลเซอร์ไวเวล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่าเพิ่งยอมแพ้ คนนายยังมีฉันไงล่ะ
ต้องใช้พูดเบียวๆได้ละ
<laughs> หรือว่าชิโร่โกะจะมีไอ้นั่น
สิ่งนั้นอยู่สินะ
เรียกไอ้นั่นออกมาเลย ให้ไปดูจอยมาดีกว่า นี่ลงมาแล้ว
เด็ก
ลงมาเล่นสะพายก่อนด้วยครับ ทำไมปืนมันเท่จังวะ เมื่อไหร่กูได้ฉายแสงเนี่ย
แต่อยู่ที่กูหมดแล้ว
มึงยิงโดนเพื่อนอ่ะกูเห็นนะ
จริงมั้ยเนี่ย
จริง มันแฉลบอ่ะ อุ๊ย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  เออเล่นก็ดีนะไม่น่าตายบ่อย ถึงตากูยังวะ
โดนไล่ชนอยู่อ่ะ โอ้ยตัวกระเด็นเลยโอ้โห
<laughs> อ้าวกูแล้วเหรอ
เอาเหลือมึงเหรอโอ้จบแล้วจิโรโกะตัดใจได้เลย
เออ
แค่นี้เราจบแล้ว
กับบ้านเราอยู่ไหนวะ อ๋อเราต้องไปปิดหลุมนี่วะ
มึงเป็นคนบอกพวกกูเองว่าอย่ายอมแพ้มึงจะถามหาทางกลับบ้านแล้วเหรอ
ใช่กูโอ๊ย โห
ไม่รู้นะกูกับจิโรโกะอยู่ได้จนมันเรียกได้อีกครั้งอ่ะอยู่แบบนั้นได้ปะล่ะ
โอ้สบาย
ทำไม่ได้ก็ไร้ความสามารถอ่ะ
เอาจริงแล้วมันง่ายสำหรับกูนะ
ที่วิ่งกัน stamina ขึ้นหลอดแดงๆอย่างนั้นนะ
หมดแล้วนี่ตัวใหญ่
ลำแตกเอ็กโอเมื่อกี้นี้
โอเคมาร์ทบอกแผนมาดิ นั่นกู เหี้ยละ โอ้ มาร์ทมันหลังชนฝาแล้ว <laughs> ไปไงไปไง จะไปยังไง เฮ้ยใครสักคนได้เกิดใครสักคน ฮะ
โอ้ย
โอ้ยมาว่ะ
เวทีเดี๋ยวมันอยู่อีแล้วหน่อย <laughs> ต้องแท็กมือมึงลงมาทีละคนเนี่ย
<laughs>
เฮีย
โอ้โห เฮ้ยไม่นะไม่ จะทำได้จะทำได้จะทำได้
น่าจะปลุกเอาบ้างอยู่อะ
นี่ไง
มึงอย่างน้อยมึงก็ได้เกิดนะเว้ยปังแต่ตัวกูมันจบเหไปแล้ว One minute left.
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอ้า กูเกิดมาทำไมวะ ไอ้บ้าน <laughs> กูเกิดมาทำไมอ่ะ
อย่างน้อยเราต้องดูฮิโรโกะอย่างจบเกม
เอานะอย่างน้อย quest ก็ผ่านวะ เอาละตัวแบกของเรา
เอ้ยมึงพูดอะไรให้มันกดดันหน่อยดิปัง คนเล่นจะได้เครียด
ก็ คือเราเสียเวลากันมาขนาดเนี้ย ไม่ใช่เวลาน้อยๆก็คือถ้าพลาดปุ๊บอะ นี่คือ quest แรกก้าวแรก ทุกอย่างก็จะจบสิ้นลงในตานี้
พูดกดดันเขาอีกฟังไม่เครียดอีก
<laughs> เวลาที่คน ตั้งความหวังไว้อะจริงๆอะเราไม่ต้องทำตามก็ได้เว้ย แต่มันเป็นจิตสำนึก
เออ ทำตามความคาดหวังคนอะแค่นั้นอะทำได้หรือเปล่า
<laughs> เออใช่
เอาอีกกดดันอีก
มันแค่เวลาแค่2 นาทีเอาจริงถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็ไม่ควรเป็นซูเปอร์เอิร์ธ
เอาอีกเอาอีก
จบตอนนี้ จบตอนนี้กูว่าแม่งออก <laughs> อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเลือดหมดนี่หว่า
หมดแล้วด้วย
เฮ้ยโอ้
เกี่ยวตังไว้ผู้กดดันอะ
อ้าวโทษกู
แค่นี้ก็ลำบากพออยู่แล้ว
โทษกู ไม่ใช่มึงโทษกู ทั้งที่มึงเป็นคนบอกให้กูทำตายแล้ว กูกลายเป็นคนเลวไปแล้ว
ตัดเสียงกูออกด้วยนะตอนที่กูสั่ง
ไม่กูเอาของมึงลงอย่างเดียวอะ